Make me feel so.
โย่สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับผมเหมือนเดิมนะครับทุกคน อ่า วันนี้เป็นวันที่มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับผมทุกคน อ่า patch ใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับผม มีอะไรกันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมกันขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับผมไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอที่หน้าเว็บไซต์กันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ถ้าอยากเล่นเกมนี้พี่มีมาแนะนำ เพียงแค่เข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Zone โฟร์ Extreme และกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Setup File เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเล่นเกมเหมือนพี่ได้แล้วนะครับผมทุกคน หรือมีวิธีหนึ่งเพียงแค่น้องๆดูคลิปพี่ แล้วกดลิงก์ใต้ล่าง ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนี่ครับ ยี่สิบสี่ ตุลาอัป patch เข้ามาใหม่นะครับผมมีอะไรก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม มีการปรับแก้ไข buff โข่งมานะครับผม Top Spender นะครับผมไม่ที่ไม่สามารถคลิกขวาโดยละเอียดเอ่อโปรไฟล์ได้นะครับผมอ่าแล้วก็มีการเพิ่มชุดเข้ามาใหม่ จำหน่ายใน อี ดี Shop นะครับผมมีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า โอแมลี่เฮนะครับผม แล้วก็จะมีซูเปอร์นะครับผมหน้า แล้วก็มีโอแมลี่ท็อปอ่าเสื้อหน้าเอ่อเออนะไม่ใช่ดิ หมวกหน้าผมมืออ่ากางเกงรองเท้านะผม status เหมือนเดิมครับคร่าวๆประมาณนี้นะทุกคน เอช พี พันสองนะครับตัวตัวหมวกนะทุกคนอ่าเครื่องประดับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหน้าเป็น เอช พี เจ็ดร้อยนะครับผมหน้านี้แบบอ้าหน้าเหมือนตกใจอ่ะอันนี้ผมชอบหน้าตัวนี้มากเลยผมว่าจะอยากได้อยู่เหมือนกันทุกคนอืม โอเคครับเลื่อนลงมานะครับผมก็จะมีการเพิ่มไอเทมที่รับจากการเบ็ดตกปลานะครับผมอ่าเบ็ดตกปลาเดี๋ยวนี้เขาไม่ขุดกันแล้วนะครับผมเขาจะออกไปตามล่าหาสมบัตินะครับผม ราชาโจรสลัดนั่นเองครับผมทุกคนนี่หาได้จากเบ็ดตกปลาเท่านั้นนะผมเป็น White Costume Box A นะครับผม ผมหน้าหลังนะระดับแรนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัว White Costume Box B นะครับผมมี A มี B มี C นะครับผมอ่าแล้วก็มี เอ่อ White Box A นะครับผมอันนี้เป็นระดับ Legend นะอ่า มี Legend เข้ามาด้วยนะครับผมทุกคนระดับแร อ๋อ หน้าตาไม่มันแตกต่างกันเหมือน ส่วนเจ้าตัว Legend เหมือนหน้าเหมือนแกะเลยทุกคน เออ ใครคิดเหมือนผมบ้าง <laughs> อ่าแล้วก็มี A B C เหมือนเดิมนะครับผมคร่าวๆ Legend นะครับผม คือมันน่าตกมากผมบอกเลย เขาไม่ขุดกันแล้วนะครับผมยุคสมัยนี้นะทุกคน มันเปลี่ยนไปแล้วนะ อ่า แล้วก็จะมีต่อไปเป็น หรือว่าเป็นเจ้าตัวกล่อง ผมว่าน่าจะเปิดกล่องนะครับผม อ่า เปิดกล่องก็เราเรามารอลุ้นนะว่าได้อะไรบ้างก็จะมีผมนะครับผมแลนี่ farmer นะครับผม เหมือนจะเป็นคนทำสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มือถุงเท้ารองเท้า อ่า ระดับ rare เหมือนเก็บ อันนี้เหมือนถังอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนถังคิที่นั่นนะ มัน เจ้าตัวนี้มันเหมือนถังอันนี้ แต่ เอช พี สองพัน ถือว่าโอเคจัดๆเลยนะคน อ่า ถังผลไม้นะทุกคน อ่า นี่แกะจริงๆด้วยนะผม คนเลี้ยงแกะนะครับผม อ่า อันนี้เป็นเป็นหมวกนะ เหมือนสวมใส่หมวกนะคน แล้วก็มีลิงนะครับผม เป็นเจ้าตัวแหวนนั่นเอง ใส่ครบ สาม ชิ้น เอช พี บวก หนึ่งพัน นะครับผม อ่า ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ให้ครบ สาม ชิ้นนะครับผม หก ชิ้นนะครับผม Hit Attack Grim Attack บวก เก้าสิบห้า นะครับผม ครบ เก้า ชิ้นก็จะบนบวก Special Attack บวกไปอีก หนึ่งร้อย จุใจเลยกันทีเดียวทุกคน อ่า ระดับ Legend มีอะไรบ้างครับผม Legend เหมือนเดิมนะครับผม แต่ status แตกต่างกันนะครับผมทุกคน อ่า เอ่อ ระดับผมเหมือนจะเพิ่มมาเป็น พันห้าร้อย เพิ่มมา ห้าร้อย นะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อน status ไหนมัน เอช พี สองพันห้าร้อย เจ้าตัวเสื้อนะทุกคน แล้วก็กระโปรงนะ อ่า สองพันห้าร้อย อันนี้เป็นแค่ สองพัน เพิ่มมาอย่างละ ห้าร้อย นะครับผม อ่า ถังด้วยนะผม ถังเก็บผลไม้นะ ส่วนเจ้าตัวเลี้ยงแกะ Legend เป็น Critical เจ็ดจุดห้า เอช พี สองพันห้าร้อย นะครับผม Special Attack หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะ คือใครได้นี่คือผมบอกเลยว่าเอาไปปล่อยราคานอกรวยแน่ๆนะคน รวยเละ อันนี้ถ้าเป็นระดับ rare บวกแค่ ห้าจุดห้า นะครับผม Special บวกหนึ่งร้อย นะ ของ rare นะครับผม เออส่วน Legend บวก เจ็ดจุดห้า Critical Special หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม อ่า คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าสวมใส่ของ Legend ครบ สาม ชิ้น เอช พี บวกอีก พันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นระดับ rare บวกแค่พันเดียวนะครับผมทุกคน Special บวกอีก หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผมของ Legend นะ Grim Attack กับ Hit Attack บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ ถ้าเป็น rare ก็ เก้าสิบห้า Special ก็ร้อยหนึ่งนะครับผม Legend ถือว่าจุใจมากนะครับผมกับการ drop item ระดับ Legend นะทุกคน ตกปลาเดี๋ยวนี้เราต้องออกหาสมบัติแล้วนะครับผม สมบัติที่อยู่ที่ Grand Line นะครับผม อ่า แต่มันไม่ได้อยู่ที่ Grand Line มันอยู่ในบึงคลองนะครับผม คลองใน Zone Four นะครับผมทุกคน โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับในการตกปลาในครั้งนี้ที่มีการอัพ patch เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผมทุกคนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับการอัพ patch วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับผม โอเคครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะครับผมทุกคน คลิปหน้ามีอะไรต่อฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.